มันแข็งแรงดีไม่เหมือนใคร
แกะเลย
อ้าว unbox ครับ
ทีนี้ก็ยางรั่วร้านมอเตอร์ไซค์ก็
แกะกันเลย
โอ้ยกล่องใหญ่มาก
ไม่ทำให้
แกะกันเลย
หนักไหมหนักไหม
ไม่ได้ยกดีครับไม่ได้ยก เบาจังวะเฮ้ย
อ้าวเบา
ไม่เบาไหมวะเครื่องซูกิมึง อะไรวะ แมวแมวแมว้แมว
มาแล ว มีอะไรบ้างครับ
นี่เครื่องอยู่ตรงนี้
นี่
แกะกล่อง
ซูซูกิ
เปิดผ้าห่มเลยไหม
เปิดผ้าห่มเลยเปิดผ้าห่มเลย
เปิดผ้าห่มนะ
ทำเสียงเอฟเฟกต์ก็ได้ปะ โอ้ใหญ่ว่ะ
นี่นะครับ อ่ะซูแค่นี้มาดูนี่ก่อนเรามาดูนี่กันก่อน
อ่ะดูอะไรครับ
อุปกรณ์ที่ห้างให้มานะครับผม
อ่ะ
สายน้ำมันนะครับ ของซูซูกิแท้ แล้วก็มี ชิ้นนี้
มีอะไรให้มาบ้าง มีชุดอะไรครับ
อันนี้
เครื่องมือ
มาแกะดูกันมีอะไรบ้าง อันนี้ซองเครื่องมือแน่นอน
ให้เครื่องมืออะไรมา
อ๋อ มีเชือกมีเครื่องมือ สำหรับดูแลรักษา ก็ ชุดน็อต คู่มือ นี่ คู่มือเล่มหนามาก
โอ้โห
คู่มือเล่มใหญ่มากครับ
คู่มือสำหรับ
เล่มใหญ่มาก
เครื่องเรือ
หนาเลย
ไม่อยากจะบอก
User Manual
โคตรเยอะ
มากหนามาก แล้วก็ สติ๊กเกอร์ครับ
สวยงาม
อันนี้อีกกล่องนึงครับ
กล่องนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นถังน้ำมันไหมครับ ถังน้ำมันลูกเล็กมากเลย
แกะดูนะครับ
อันนี้เป็นเครื่อง4จังหวะ ถังน้ำมันเลยลูกเล็กครับ น่าจะ12ลิตรใช่ไหม ถ้าเป็นเครื่อง2จังหวะเขาจะให้ถังน้ำมันลูกใหญ่มาประมาณ25ลิตรนะครับสำหรับซูซูกิ แต่ตัวนี้ เป็นลูกเล็กครับ
แมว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 
ลูกเล็ก เป็นถังน้ำมันลูกเล็ก
ถังนี้รู้สึก
จุน่าจะ12ลิตรไหมครับรู้สึกว่า 12 ลิตรมั้ง
12 ลิตร
เนี่ย
นี่ไง12 ลิตร
แอร์ครับ
2 ลิตร
12 ลิตร ลูกเล็กน่ารักเลย
เบาดี หัวน็อกนี่ไม่เหมือนทั่วไปนะของซูซูกิเนี่ย
เออนี่
หัวเนี่ยไม่เหมือนทั่วไป
หัวสายน้ำมันครับ แต่ไม่มีเกนะนะ
ไม่มีเกให้
ไม่มีเกให้ครับ กรองก็ไม่มี เอ้ากรองก็ไม่มีนะครับหรือว่าอยู่ในกล่องอะไรไหมไม่มีกรองด้วย
มีอยู่ที่ท่ออยู่ที่ท่อ
อยู่ที่ท่อเหรอ
อยู่ที่ปลายท่อนี่ท่อเส้นนี้
มองเห็นไหม โอเคนั่นนะครับนั่นนะ
มีกรองอยู่
ครับมีกรอง
มีกรอง
โอเคก็ ลูกเล็กน่ารักดีครับ
ถังน้ำมันที่ของเรามีเกด้วย
มี แต่หัวไม่เหมือนกันต้องเปลี่ยนหัว
เราเปลี่ยนไม่หมด
โอเค
นี่ดูหางครับดูหาง
อันนี้เป็นหาง20นะครับ หาง20สำหรับงานทะเลครับ
หางขนาดหางที่ให้มา
หางเท่าไหร่ขนาดหาง
1/4 คูณ 12
สวยเลย
9 1/4 คูณ 12ใบ9 9 1/4 คูณ 12
นี่เปลี่ยนเบอร์ มีอะไรไหม ในกล่องมีแค่นี้ใช่ไหม มีสวิตช์
มีแค่นี้
โอเค ใหญ่โต ยกตั้ง
เอาเรือไปใส่เครื่องกันแล้ว หายากก่อนด้วย
พายเรือมาใส่เครื่องครับวันนี้ ท้องฟ้าสวยงามมาก เหมาะกับการใส่เครื่องเอ้ยระวังระวังระวังไปชนเรือ พายแข่งเขา โอ้ย <laughs> ยกท้ายมาเลยครับ
เวลาเรือไม่มีเครื่องอยู่นี่มันจะเบาๆโค้งๆไงไหม
ยกท้ายมาเลยครับยกท้ายมาเลยท้ายลอยอะดูครับท้ายลอยเลย ทิ่มมาเลย โอเคเดี๋ยวใส่เครื่องเตรียม ลงไปอยู่ในเรือเรียบร้อย พร้อมครับ
ติดตั้ง
พร้อมติดตั้ง
เดี๋ยวต้องมีการเซตอะไรเยอะแยะ ขายนี่ให้อ้าสุดๆเลย
ต้องช่วยยกไหมหรือว่าให้ถ่ายวิดีโอ
ไม่ต้อง ถ่ายวิดีโอก็ได้
โอ้โห
เราจะกูจะเปิดข้างแล้วไง กูจะเปิดข้างแล้วจะเปิดข้างแล้ว
เปิดข้างแล้วไหม
จะร้อยคันเกียร์กับคันเร่งไง
แล้วไม่ถึงหามกันแล้วอิงก่อน
จะเทเอาว่าจะเท
นี่ ถึงเวลาเติมน้ำมันเครื่องแล้วครับ มืดเลยวันนี้
เดินเดิน กดใหม่แล้ว
ว่างแล้วใช่ไหม เอาถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่
เอา
อุ้ย เงียบกิ๊บทีเดียวติด
ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว น้ำพุ่งแล้วน้ำพุ่งแล้ว
เครื่อง5 นาทีแล้วบอก
เอา ขึ้นเรือดิ
ขายอะไร36,000
ขึ้นเรือดิ
ถอยยังถอยได้ยังนะ
คือถอยได้แล้วนี่ ขึ้นเรือดิ
เมื่อวานถอยไม่ได้
ก็วันนี้ถอยได้แล้วขึ้นเรือดิ มึงอย่าให้กูไปลอยลำคนเดียวไปด้วยกัน เว้นขึ้นบอลดีกว่านะ พายไม่ขึ้นด้วย ปอนเฝ้าขอให้ก่อนนะ เฝ้าไว้ก่อนนะ ว่าปอนให้ปอนเฝ้าไว้ก่อนนะ
ไปไหนก็ไป
ลองเกียร์ลองเกียร์ อันนี้เริ่มที่6 โมง 5 โมง 10 นาที เราจะไปรองกันแล้ว
แพน้ำขนาดไหนวะ
ฮะ
สองคนยังหนักเลย
เฮ้ยห่วงยาง เอาละห่วงยางมาด้วย ห่วงยางมีแต่น้ำ
ลงโทรศัพท์พี่หนึ่ง
เออ โทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ก่อน เขาเร่งฝืดเลยกูขันคันเร่งไว้ลึกลึกเกิน
เปิดอ่ะ
ขันคันเร่งไว้แรงเกิน ขันคันเร่งไว้ตึงเกินเมื่อกี้
โอเคครับ test เครื่องครับวันนี้ หลังจากติดตั้ง2 วันเต็มๆ <laughs> run-in ครับ run-in <laughs> จะบินแล้ว
ฉันจะบินฉันจะบิน
นี่ครับ วันนี้มา test เรือ วันที่2 test เครื่องครับ test เครื่องจะ test เรือเครื่องใหม่เครื่องใหม่ ซูซูกินี่ บรรยากาศยามเย็นครับ โซเฟอร์โซเฟอร์ โซเฟอร์ test เรือครับ test เรือ
ต้องเปิดเพลงด้วย ที่จะพาไปลง
<laughs> อ๋อสั้นๆก็ได้นี่หว่า ยาว กินบอลในตัวหมายถึงว่าเราคว่ำอย่างนี้มันก็หงาย
แล้วก็ข้ามไปก่อน
โอ้ย ใหญ่หมดยัง ใหญ่ใหญ่เลยรุ่น รุ่นแล้วอย่ารุ่น เขาใหญ่หมดแล้ว
กูไม่มีใจกูรู้อย่างเดียว
นี่ครับขนาดในคลองนะโอ้โหดูคลื่น นี่กำลังจะลอดใต้สะพานท่ายางครับ วันนี้เราจะพามากินข้าวครับผม เราจะนั่งเรือ ยอชของเรามารับประทานข้าวครับ ใช่ไหมเรือยอชโอ้ยอยู่ใต้สะพานเลยนี่เราข้ามสะพานปิ่นเกล้านะครับ นี่เราข้ามจากสะพานปิ่นเกล้ามา
ก้าวที่เท่าไหร่ไม่รู้
<laughs> ขับรถลากกันไหมเดี๋ยวค่อยมากินไหม
ไปนอกก่อนจะรีบไปไหน เราต้องวอร์มเครื่อง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
นี่ครับร้านอาหารที่เราจะมากินคือร้านนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปวอร์มเครื่องก่อนครับ เพื่อ run-in เครื่อง อีก10 ชั่วโมงตอนนี้ไปแล้วแค่1 ชั่วโมง <laughs> ยังเหลืออีก9 ชั่วโมงครับโอ้ย run-in กับเครื่องรอบต่ำๆครับใช้แค่ 2,000 รอบ กับโชเฟอร์ครับ นี่สวัสดีครับนี่โชเฟอร์ครับ
โชเฟอร์ปัญญาอ่อนครับ
<laughs>
ไอ้คนมาก็ปัญญาอ่อนเหมือนกัน
ใครอะใครวะใครวะใครวะ
ที่นั่งอยู่หัวเรือแล้วครับ
ใครวะใครไหนไม่มี นี่ สวยครับสวยมาก บรรยากาศยามเกือบจะเย็นแล้ว5 โมง นี่ครับ พระอาทิตย์นี่ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับโอ้โหสะท้อนกับพื้นน้ำอย่างสวยเลยเห็นไหมสุดยอด ตอนนี้มาเร่ง speed เป็น 3,000 รอบ ไตหนึ่งครับไตหนึ่งในอนาคต อันใกล้นี้
สายเทพ
<laughs>
ไม่ได้ปลาตัวที
เรื่องซูซูกิ
สายอะไรว่าตกปลาไม่ได้ตัวที
ไตเทพครับไตเทพเนี่ยในอนาคต อนาคตไหนไม่รู้ <laughs> ดูเหมือนไร้อนาคต
เราเป็นเทพซื้อปลากินครับ เราซื้อเหยื่อมาให้ปลาอย่างเดียว
<laughs> กับซื้อเหยื่อไปถมทะเลใช่ไหมทำสร้างปะการัง
ซื้อเหยื่อปลอมไปถมทะเลแล้วก็ซื้อเหยื่อตกปลาไปแดกเอง
วิวสวยๆวิวสวยๆนี่กับไตหนึ่งครับไต กับเครื่อง Suzuki 20 แรง four stroke ครับผมนี่ โอ้ยเรือลำนี้ลำใหญ่มากเลยนี่เป็นเรือบรรทุกสินค้าไปเกาะเต่านะครับนี่บรรทุก ได้ทุกอย่างเลย ที่เห็นอยู่ก็เป็นกรมประมงครับ นี่ เราจะพามาดูเรือยอชต์ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรือยอชต์อันนี้ซากเรือครับ ซากเรือ ตอนนี้เรือประมงเยอะมากครับ เราจะไปสู่ปากน้ำชุมพรนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวปากน้ำชุมพร ว่าวแล้วก็ไปนี่ครับเป็นเรือทัวร์ครับอันนี้เรือทัวร์เรือโดยสารไปเกาะเต่า เรือโดยสาร ลำใหญ่มาก อันนี้เรือประมง ช่วงนี้จอดหลบคลื่นครับเป็นลมว่าว คลื่นทะเลแรงมากๆ
หน้ามันน่าจะทิ่มไปอ่ะ
ฮะ
หน้ามันน่าจะทิ่มไปอ่ะ
ขึ้นไปเหรอเวลาเร่งใช่ไหม
ไม่ค่อยไป
นี่ครับเรือลำนี้สวยมากครับ นี่ เรือลำนี้สวยมาก
ต้องเอาล็อก โน้นดีกว่า ล็อกที่ต่ำ อีกล็อกหนึ่ง เหมือนหน้ามันจะทิ่มเลย
ตอนนี้ท่าปักไปแล้ว
นี้ก็ได้
ตรงไหน ท่าเนี่ยท่าเดียวลงเรือ
อ๋อมันไม่ค่อยลื่นน้ำอ่ะ
ดูคลื่นครับดูคลื่น นี่นะเหมือนกับน้ำหนักบรรทุกคนนึงนะเวลาเราทุกของไง มาก